สวัสดีอาจารย์และก็เพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้กลุ่มของกระผมก็จะมานำเสนอการวิจัยที่มีชื่อเรื่องว่าการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ผ่านบทเรียนออนไลน์โดยใช้เว็บไซต์เป็นฐานหรือ ดับเบิลยู พี ไอ ที่เน้นทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเองเรื่องพระบรมราชวงศ์จักรีสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานีครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นที่มาและความสำคัญนะครับก็คือในปัจจุบันเนี่ยเรากำลังอยู่ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดโลกเนี่ยได้เข้าสู่สังคมที่เรียกว่าสังคมความรู้นะครับการศึกษาในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดจึงจะต้องมีการพัฒนาเพื่อให้สอดคล้องนะครับโดยการนำเอาทักษะการเรียนรู้ สาม อาร์ เจ็ด ซี มาปรับใช้นะครับภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่ามั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะครับซึ่งกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็ได้มีการกำหนดกฎหมายเกี่ยวกับการศึกษาขึ้นที่มีชื่อว่าพรบการศึกษาแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับเพื่อพัฒนาให้คนเนี่ยคือคนที่เป็นคนเก่งดีแล้วก็มีความสุขนะครับโดยมาตราที่สามสิบนะครับกำหนดไว้ว่าให้สถานศึกษาพัฒนากระบวนการเรียนการสอน ที่มีประสิทธิภาพเพื่อส่งเสริมให้ผู้ผู้สอนนะครับสามารถวิจัยแล้วก็เพื่อพัฒนาผู้เรียนได้ครับ ต่อไปนะครับในมาตราที่สิบหกการศึกษาในระบบนะครับก็จะมีทั้งหมดสองระดับคือการศึกษาขั้นพื้นฐานและการศึกษาระดับอุดมศึกษานะครับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็จะเป็นการศึกษาภายใต้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการสอนวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เพื่อพัฒนาเนี่ยให้ผู้เรียนเข้าใจบทบาทนะครับแล้วก็บริบทของวัฒนธรรมในสังคมไทยรักและภาคภูมิใจในความเป็นไทยครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสภาพปัญหาที่เราไปพบเจอนะครับก็คือการสอนวิชาประวัติศาสตร์ในปัจจุบันนะครับประสบปัญหาในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับโดยส่วนใหญ่นะจะมุ่งเน้นให้ผู้เรียนจดจำเนื้อหาที่ตามเนื้อหาทฤษฎีมากกว่าการที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยศึกษาความรู้ด้วยตนเองนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่การเรียนการสอนของครูนะครับยังขาดสื่อการสอนที่ทันสมัยและเข้าถึงง่ายนะครับทำให้ผู้เรียนเนี่ยคิดว่าวิชาภาษาเป็นวิชาที่น่าเบื่อนะครับและทำให้ผู้เรียนเนี่ยขาดคุณลักษณะ ที่สำคัญหลายประการครับ ต่อไปก็จะเป็นคำถามการวิจัยนะครับก็จะมีทั้งหมดสามคำถามนะครับหนึ่งก็คือเพื่อตรวจสอบว่าบทเรียนออนไลน์โดยใช้เว็บไซต์เป็นฐานหรือ ดับเบิลยู พี ไอ เนี่ยมีค่าประสิทธิภาพและประสิทธิผลตามเกณฑ์มาตรฐานหรือไม่นะครับสองก็คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้นะครับของผู้เรียนหลังเรียนมีค่าสูงกว่าก่อนเรียนหรือไม่นะครับแล้วก็ความพึงพอใจของผู้เรียนเนี่ยอยู่ในระดับมากขึ้นไปหรือไม่ครับ ต่อไปก็จะเป็นวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับก็จะมีทั้งหมดสามข้อนะครับหนึ่งก็คือเพื่อพัฒนาบทเรียน ออนไลน์โดยใช้เว็บไซต์เป็นฐานนี้นะครับสองก็คือเพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับแล้วก็สามก็คือเพื่อศึกษาระดับความพึงพอใจของผู้เรียนครับต่อไปก็จะเป็นกรอบแนวคิดของการวิจัยนะครับก็จะไปมีตัวแปรต้นนะครับก็คือนวัตกรรมของเราบทเรียนออนไลน์นะครับแล้วก็ตัวแปรตามก็คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่เน้นทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเองแล้วก็ความพึงพอใจของกลุ่มผู้เรียนครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีการดำเนินการนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะครับหนึ่งก็คือรูปแบบการวิจัย การวิจัยครั้งนี้นะครับ ใช้รูปแบบการวิจัยกลุ่มเดียวนะครับ ที่มีการทดสอบก่อนและหลังเรียนนะครับ แล้วก็ประชากรนะครับ ได้แก่นักเรียนชั้นป หก โรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานีนะครับ ทั้งหมด เจ็ด ห้อง สองร้อยสามสิบแปด คนนะครับ แล้วก็กลุ่มตัวอย่างก็คือนักเรียนชั้นป หก จำนวนทั้งหมด หนึ่ง ห้อง สามสิบ คนนะครับ แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ จะมีทั้งหมด สาม เครื่องมือนะครับ หนึ่งก็คือบทเรียนออนไลน์ สอง แบบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับ แล้วก็ สาม แบบวัดความพึงพอใจของผู้เรียนครับ อันนี้ก็จะเป็นการพัฒนาชุดกิจกรรมนะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นตารางนะครับ แสดงผลการวิจัยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ตารางนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการสรุปผลนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ บทเรียนออนไลน์โดยใช้เว็บไซต์เป็นฐานหรือ ดับเบิลยู พี ไอ เนี่ยมีค่าประสิทธิภาพเท่ากับ แปดสิบสี่ทับแปดสิบสองจุดหกเจ็ด นะครับ แล้วก็ค่าประสิทธิผลเท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ด ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานครับ แล้วก็ สอง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนนะครับ หลังเรียนเนี่ยมีค่าสูงกว่าก่อนเรียนโดยใช้บทเรียนออนไลน์โดยใช้เว็บไซต์เป็นฐานหรือ ดับเบิลยู พี ไอ นะครับ แล้วก็ สาม ความพึงพอใจของผู้เรียน อยู่ในระดับมากที่สุดครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นการอภิปรายผลนะครับ ก็คือเนื่องจากบทเรียนออนไลน์ที่ผู้วิจัยได้พัฒนาขึ้นและจัดการเรียนการสอนผ่านเว็บนั้นมีประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นอย่างมากนะครับ จึงทำให้มีค่าประสิทธิภาพและประสิทธิผลตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดครับ ต่อไปนะครับข้อสองก็จะเกี่ยวกับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้นะครับ ก็คือเนื่องจากบทเรียนออนไลน์ที่ผู้วิจัยได้พัฒนาขึ้นนะครับ เป็นนวัตกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยได้ฝึกทักษะการคิด แล้วก็มีการบูรณาความรู้ด้วยตนเองนะครับ จนก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม แล้วก็ประสบการณ์ของตัวผู้เรียนครับ แล้วก็สามจะเกี่ยวกับความพึงพอใจของผู้เรียนนะครับ ก็คือเพราะว่าบทเรียนออนไลน์ที่ผู้วิจัยได้พัฒนาขึ้นเนี่ยมีการสอดแทรกสื่อการสอนที่มีความน่าสนใจนะครับ จึงทำให้การจัดการเรียนการสอนเนี่ยไม่น่าเบื่อนะครับทำให้ผู้เรียนมีความสนใจที่จะเรียนรู้มากยิ่งขึ้นครับ ครับ ต่อไปสุดท้ายนะครับก็จะเป็นข้อเสนอแนะนะครับหนึ่งข้อเสนอแนะในการนำผลการวิจัยไปใช้ หนึ่งจุดหนึ่ง ครูผู้สอนสามารถเพิ่มเติมเนื้อหาความรู้ที่สำคัญในประเด็นต่างๆได้ตามความเหมาะสมนะครับ หนึ่งจุดสอง ครูผู้สอนควรมีการทำบทเรียนออนไลน์ที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ สอง ข้อเสนอแนะในการทำการวิจัยครั้งต่อไปนะครับ สองจุดหนึ่ง ครูผู้สอนควรมีการนำเสนอความรู้ใหม่ๆเพื่อเชื่อมโยงกับความรู้เดิมนะครับ แล้วก็ สองจุดสอง ความ ครูผู้สอนเนี่ยควรมีการศึกษาการวิจัยเรื่องนี้ก่อนนำไปใช้นะครับ เพื่อเป็นการสร้างและก็พัฒนานวัตกรรมด้านการเรียนการสอนต่อไปครับ ครับสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ